พอนักท่องเที่ยวเข้าไปครับเขาไม่ได้รู้สึกแค่เขาสนุกอย่างเดียว เขาต้องภูมิใจเขาต้องอยากดูแลครับก็เลยกลายเป็นกระแสครับว่าถ้าจะมาเที่ยวทะเล จะต้องมากับ Love Andaman เพราะ Love Andaman ไม่ได้พาเที่ยวแค่สนุกกินดีบริการดีแต่ Love Andaman ยังช่วยเราปกป้องทะเล สวัสดีครับผมสตังค์นะครับเป็นผู้ประกอบการเรือครับที่รู้จักกันในนาม Love Andaman นะครับก็เป็นผู้ที่ทำเรือออกจากภูเก็ตพังงาระนองก็ฝั่งอันดามันทั้งหลายครับ จุดเริ่มต้นของ Love Andaman ก็เริ่มจากการที่ผมเป็นคนที่ชอบเที่ยวทะเลมากๆครับชอบถ่ายภาพวันหนึ่งผมมีโอกาสได้มาทำธุรกิจท่องเที่ยวทางทะเลก็ อยากจะสร้างความรักและหวงแหนนะครับให้กับคนที่มาเที่ยวเพราะว่าย้อนกลับไปครั้งแรกที่ผมเที่ยวทะเลก่อนจะมาทำธุรกิจเราเห็นธรรมชาติมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากครับทั้งแนวปะการังเองทั้งความสวยความ virgin ความ แบบบริสุทธิ์ของมันมันค่อยๆหายไปพอสมควร พอเรามีโอกาสได้กลับมาทำครับเราก็คิดว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรสักอย่างครับก็เลยใช้คำว่า Love Andaman ก็คือรักอะฮะรักและหวงแหนทะเลอันดามันครับ สมัยก่อนเนี่ยมันจะไม่มีคนเข้าใจเรื่อง การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ทางทะเล ยกตัวอย่างเช่นเรื่องการไม่ให้อาหารปลานะครับสมัยก่อนช่วงที่ผมเข้ามาทำสิบกว่าปีก่อนก็มีการประชุมผู้ประกอบการหลายคนก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะมาทำแคมเปญพวกนี้เพราะนักท่องเที่ยวชอบแต่ว่าผมก็ยังยืนยันเริ่มต้นทำตอนนั้นก็ไปจับมือกับองค์กรสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับก็ลงรณรงค์กันไม่ให้อาหารปลาก็เล่าให้นักท่องเที่ยวฟังก่อนลงเรือเลยครับว่ามันมีผลกระทบยังไงเริ่มให้ความรู้นักท่องเที่ยวว่าทำไมเราไม่จับปะการัง ทำไมเราถึงต้องเริ่มใช้เครื่องยนต์สี่จังหวะเพราะว่ามันไม่ทิ้งคราบน้ำมันนะทำให้เขารู้ว่าแค่ครีมกันแดดที่เขาทาเนี่ยลงทะเลไปเนี่ยลองคิดเอาว่าคนจำนวนเป็นพันคนลงไป มันมีผลศึกษาทางวิทยาศาสตร์ชัดเจนว่าปะการังก็จะเป็น จะเกิดความพิการในการสืบพันธุ์อะไรเงี้ยปะการังตายในหลายประเทศเขาก็ห้ามเราก็เริ่มโครงการนี้เป็นเจ้าแรกก็มีก็เลยกลายเป็นการที่เรา brief เล่าเรื่องแล้วก็ปลุกความหวงแหนให้นักท่องเที่ยวก่อนลงเรือพอนักท่องเที่ยวเข้าไปครับเขาไม่ได้รู้สึกแค่เขาสนุกอย่างเดียว เขาต้องภูมิใจเขาต้องอยากดูแลครับก็เลยกลายเป็นกระแสครับว่าถ้าจะมาเที่ยวทะเล จะต้องมากัน Love Andaman ผมไป ตาชัยแล้วผมรู้สึกว่าที่นี่แหละเกาะเดียวนี่แหละที่เราอยากจะให้คนมาอยู่ทั้งวัน ไม่ต้องทำอะไรใครอยากออกไป snorkeling ออกไปใครอยากแค่ enjoy ชายหาดให้มาอยู่ที่นี่ ก็เลยมีการเริ่มต้นโปรโมทเส้นทางนี้ครับเราอยากจะพาคนไทยเนี่ยมากระโดดบนเกาะตาชัย เกาะที่หาดสวยที่สุดในประเทศไทยในยุคนั้นเองผู้ประกอบการหลายเจ้าก็บอกว่าเอ้ยเขาไม่ไปกันหรอกมันเกาะเดียวมันไกล เอ่อมันก็ไกลกว่าแค่ประมาณสักยี่สิบนาทีครับแต่เรารู้สึกว่ามันจะมีกลุ่มคนที่เขาอยากจะแค่ relax แล้วก็เราก็เลยพาไปที่นี่ฮะ โซเชียลมีเดียพอเราใช้มีประสิทธิภาพแล้วเรามีคอนเทนต์ที่ดีด้วยเรามีภาพถ่ายที่สวยด้วยเรามีทีมงานที่ดีด้วยเรามี service ที่ดีด้วยกลายเป็นว่าไกด์เราก็จะเป็นสุดยอดนัก create ถ้าไกด์เราก็เลยกลายเป็นไกด์ที่ถูกขนานนามในวงการตั้งแต่แรกๆเลยครับว่านอกจากเอาใจเก่งบริการเก่งแล้วยังถ่ายรูปสวยด้วยแค่เอามือถือยื่นให้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ happy แล้วก็เลยกลายเป็นกลายเป็นที่โจษจันกันครับในวงการแล้วพอเราชอบถ่ายภาพคนเห็นนะครับเขาเห็นทุกวันนะครับเขาก็ ฉันต้องไปยังไงก็ต้องไป มีศิลปินดารามากับเราเยอะมากๆเราน่าจะเป็นบริษัทที่มีศิลปินดาราอินฟลูเอนเซอร์บล็อกเกอร์มาใช้บริการมากที่สุดในประเทศไทยแล้วฮะ ช่วงโควิดก็หนักหนากันทุกคนแหละครับเพราะว่านักเที่ยวต่างชาติเนี่ยถือว่าเป็นสัดส่วนที่ใหญ่มากๆแต่สำหรับ Love Andaman เราก็ยังยังโชคดีครับเรายังรอดวิกฤตมาจนถึงตอนนี้ได้เรา มีฐานแฟนคลับคนไทยอย่างที่บอกมากพอสมควรครับที่มาช่วยเรา มาเที่ยวกับเรา ก็ได้โซเชียลมีเดียนี่แหละครับในการช่วยทำให้คนไทยกลับมาแล้วก็กลับมาพอสมควรแต่ว่ายังผ่านวิกฤตหรือยังก็ยังนะครับก็ยังรอให้สถานการณ์กระเตื้องคือในช่วงที่ปิดประเทศเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทในประเทศไทยที่ทำท่องเที่ยวน่าจะกระทบหนักมากๆเพราะว่า ไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเราผมว่าเราน่าจะเป็นหนึ่งในเปอร์เซ็นต์ที่รอดมาจาก จากคนไทยอะครับแล้วก็มีโอกาสได้เห็นเรือหางยาวจอดเต็มไปหมด เราก็บอกเอ๊ะเราจะทำยังไงกันดี เราก็นั่งคุยกับอินฟลูเอนเซอร์หลายคน ตอนนั้นหนึ่งในนั้นที่จุดเรามันระเบิดนี้ต้องให้เครดิตน้องด้วยก็คือ บล็อกเกอร์ทุกๆท่านรวมถึงสอดอสไตล์ตอนนั้นเราภูมิใจมากครับตอนนั้นเพราะว่าเราได้ช่วยหลายร้อยครอบครัวครับที่กำลังตกงานอยู่ครับที่พอเป็นกระแส บางวันเราใช้เรือหางยาวร้อยลำก็มีฮะในวันเดียวนะครับก็คือช่วยได้ร้อยครอบครัวแล้วครับวันหนึ่งอันนี้ก็เป็นความภูมิใจไม่ใช่แค่เรารอดแต่ว่าเรารอดไปด้วยกันครับ หนึ่งในช่องทางหลักที่เราใช้ครับก็หนึ่งในนั้นคือ ไลน์ ครับเพราะว่า คนไทยน่าจะเป็นชาติที่ใช้ ไลน์ มากอันดับต้นๆของโลกครับผมคิดว่าคนไทยเนี่ยแทบจะไม่มีใครนะที่ไม่มี ไลน์ ใช้คำนี้เลยดังนั้น ไลน์ เลยกลายเป็นเครื่องมือสำคัญมากๆของเราครับในการทำธุรกิจของ Love Andaman ประมาณน่าจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการ สื่อสารขายของทั้งหมดเลยครับ เราใช้ ไลน์ Official Account ของ Love Andaman นะครับเป็นช่องทางในการสื่อสารหลักเลยไม่ว่าจะเป็นการให้ข้อมูลทัวร์ของเราอะครับ Day Trip มีอะไรบ้างเราขายอะไรบ้างครับรวมถึงการแก้ปัญหาลูกค้าแบบเขามีปัญหาอะไรเขาไม่ได้รับความสะดวกสบายอะไรแจ้งปัญหาต่างๆก็ก็ใช้ ไลน์ Official Account เหมือนกันครับแล้วก็รวมถึงโฆษณาโปรโมทโปรโมชั่นต่างๆครับ list เมนูของเราของ Love Andaman ที่ใช้ครับก็จะมีแจ้งข้อมูลการจองครับ ไลน์ Shopping เราก็จะมีให้ follow social media ต่างๆนะครับแล้วก็มีโปรแกรม Day Trip ต่างๆโปรโมชั่นต่างๆอย่างเช่นมีเราเที่ยวด้วยกันแล้วก็มีรายละเอียดลงให้ดูครับว่าตอนนี้นะเราเปิดนะลดได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะไปเกาะ พี พี อ่าวมายาไปบานาน่าบีชอะไรอย่างเงี้ยครับ Rich Message เป็นการส่งข้อความบอดแคสต์ครับที่สร้างความน่าสนใจโดยการใช้ภาพที่มีขนาดใหญ่กว่าปกตินะฮะมันก็จะทำให้ลูกค้าเราแบบเห็นแล้วอุ๊ยอะไรเนี่ยโปรอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับมันเพราะว่าภาพมันใหญ่กว่าปกติครับ Card Message เนี่ยสามารถส่งรูปภาพหลายๆรูปครับโดยที่ลูกค้าของเราครับจะสามารถกดเลื่อนขวานะครับเพื่อไปดูแคตตาล็อกต่างๆกดเข้าไปครับแล้วก็จองได้เลยครับเพราะว่าเราตั้งค่าไว้ซึ่งมันเป็นเครื่องมือที่สะดวกมากครับสำหรับ ไลน์ Shopping นะครับมันเหมือนการช็อปออนไลน์เลยครับเหมือนใส่ตะกร้าช็อปอะครับอยากได้อะไรกดเอาเลยกดเอาเลยกดเอาเลยครับแล้วก็จ่ายตังค์ได้เลยซึ่งสะดวกมากยุคนี้ ไลน์ Voom นะครับมันคือช่องทางในการแชร์คอนเทนต์ของเราครับ ไลน์ Voom เนี่ยมันดีตรงที่มันแบบสามารถทำคอนเทนต์เนี่ยได้หลายรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นๆภาพนิ่งหรือข้อความก็ได้ครับส่วนของ Love Andaman เนี่ยเราจะเน้นทำพวกคลิปสั้นๆนะครับคลิปบรรยากาศแบบเป็นล่องเรือหางยาวอยู่ในปิเลลากูน บนเกาะพีพีหรือกำลังอยู่บนจุดชมวิวของซิมิลันแล้วก็เห็นอ่าวเกือกม้าทั้งอ่าวอะไรอย่างเงี้ยครับเอาจุดเด่นออกมาขายครับคอนเทนต์เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนั้นนะฮะมันยังอยู่แล้วกลุ่มลูกค้าใหม่ที่แวะเข้ามาก็ยังเจอลูกค้าประจำก็กลับมาดูได้ทำให้ตรงเนี้ยลูกค้าสนใจแล้วก็ไม่รำคาญครับแบบไม่เด้งตึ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 ้งครับอันนี้เขาจะได้ไม่รำคาญครับก็จะทำให้อัตราการบล็อกเราเนี่ยมันลดลงด้วยก็เชียร์ครับให้ลองใช้ ไลน์ Voom กันเพิ่มขึ้นนะครับ ครับ ชื่อเราคือ Love Andaman ครับ เพราะพวกเราคือทีมงานที่รักทะเล เราก็อยากจะให้ทุกๆคนที่มาได้เห็นความสวยงามของท้องทะเลไทยไปอีกนานแสนนานครับ แล้วก็ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเป็นจุดเริ่มต้นของ Love Andaman อีกสิบกว่าปีต่อๆไปเราก็อยากจะเก็บความงามแบบนี้เอาไว้ให้รุ่นต่อๆไปด้วย การเที่ยวแล้วใส่ใจ การบริการที่ดีมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมครับ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราอยากจะเห็นครับคนไทยเมื่อเรามาเที่ยวครับ เราจะมีความภูมิใจที่ได้เที่ยวเราได้ดูแลทรัพยากรไปด้วยครับ Love Andaman เนี่ยหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับที่จะมาจะได้รับประสบการณ์ที่ดีกลับไปครับ จะได้เรือที่ดีได้อาหารที่ดี ได้อุปกรณ์ดำน้ำที่ดี และได้ไกด์ที่ดีที่บริการทุกคนเหมือนเพื่อนร่วมทางที่รักและห่วงใยใส่ใจกันครับ เราอยากจะเห็นทุกๆคนครับ เที่ยวทะเลแบบนี้ รักทะเลแบบนี้ อนุรักษ์ทะเล ไปกับ Love Andaman ครับ เพื่อให้เรามีทะเล ให้เรารักตลอดไป Love Andaman อยู่ตรงนี้รอทุกท่านครับ
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้